รางวัลโนเบลนะครับ รางวัลแรกประกาศมาแล้วนะครับ รางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ ณ สถาบันแคโรลินสกากรุงสต็อกโฮล์มนะประเทศสวีเดนก็ได้มีการประกาศรางวัลอันทรงเกียรติประจำปีนะครับ ก็คือรางวัลโนเบลนะในสาขาแรกที่ออกมาคือสาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์นะครับ ในปีนี้นะครับมี สาม ท่านที่ได้รับรางวัลนี้ก็คือคุณชิมอนซากากุชินะครับจากประเทศญี่ปุ่น และก็ชาวอเมริกันอีก สอง คนนะฮะคุณแมรี่อีบันโครและคุณเฟรสแรมสเดล โดยทั้ง สาม คนนี้นะครับได้รับรางวัลจากการค้นพบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิคุ้มกันส่วนปลายหรือว่า peripheral immune tolerance นะครับ ซึ่งไขปริศนาว่าร่างกายของเราเนี่ยมีกลไกในการควบคุมภูมิคุ้มกันของตัวเองเนี่ยไม่ให้ทำงานผิดพลาดได้อย่างไร โดยในทศวรรษที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ คุณซากากุชิชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้ค้นพบว่า T cell หรือเซลล์ภูมิคุ้มกันร่างกายของเราเนี่ยที่ทำหน้าที่โจมตีเชื้อโรค และก็โจมตีเซลล์ทำลายเซลล์ที่ผิดปกติของร่างกายเนี่ยนะครับ มันมี T cell ชนิดพิเศษอยู่ที่ไม่ได้ทำหน้าที่ในการโจมตี แต่กลับกันเลยคือเป็น T cell ที่ทำหน้าที่ควบคุมและยับยั้ง T cell ชนิดอื่นๆเนี่ยไม่ให้โจมตีร่างกายตัวเองหรือดุร้ายจนเกินไป เรียกได้ว่าเป็นตำรวจ T cell นะครับ โดยเขาได้ตั้งชื่อ T cell นี้ว่าเป็น T cell ควบคุมหรือ Regulatory T cell หรือชื่อย่อง่ายๆว่า T-regs คุณผู้ชมจำชื่อนี้ไว้ก่อนนะครับ โดยในปี สองพันหนึ่ง นะ คุณบอนโครสและคุณแรมสเดลก็ได้ศึกษานะสาเหตุของโรคภูมิต้านทานตนเองที่รุนแรงในหนูทดลอง แล้วก็พบว่ามันเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนยีนหนึ่งที่ชื่อว่า ฟ็อกซ์ พี ทรี นะครับ นอกจากนี้ก็เชื่อมโยงได้ว่าไอการกลายพันธุ์ตัวเนี้ยนะครับก็เป็นสาเหตุของโรคทางภูมิคุ้มกันที่รุนแรงในเด็กนะในมนุษย์ที่ชื่อว่าโรค ไอเปกซินโดรม จนในเวลาต่อมางานวิจัยนะของทั้งสามท่านเนี่ยก็เกิดมาถึงการเชื่อมโยงกันแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าเจ้า ฟ็อกซ์ พี ทรี เนี่ยมันคือยีนที่เป็น master ยีนที่ควบคุมนะครับการสร้างและการทำงานของเจ้า T cell ที่ชื่อว่า T-rex นี่เองนะการค้นพบเนี้ยก็เป็นการยืนยันว่า T-rex มีอยู่จริง แล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการควบคุมสมดุลของร่างกายเรา โดยการค้นพบนี้นะครับก็อาจจะเปิดทางในการวิธีการรักษาโรคใหม่ๆได้อย่างเช่นโรคภูมิคุ้มกันที่ทำลายตัวเองเนี่ยแพทย์อาจจะกระตุ้นนะการทำงานของเจ้า T-rex ขึ้น ก็อาจจะทำให้นะอาการของโรคเนี่ยลดน้อยลง หรือในทางกลับกันเจ้าพวกเซลล์มะเร็งเนี่ยมันมักจะดึงดูดเซลล์ T-rex เนี่ยมาไว้รอบๆตัวมันเอง เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ตัวเองเนี่ยถูกเซลล์ T เซลล์อื่นๆเนี่ยทำลายนะครับ ถ้าเราสามารถจ่ายยาที่ไปกระตุ้นลดการทำงานของ T-rex เนี่ยเฉพาะบริเวณรอบๆเนื้อเยื่อของมะเร็งเนี่ยก็จะทำให้มะเร็งเนี่ยอาจจะเป็นแนวทางการรักษาใหม่ของมะเร็งก็เป็นได้